คำนี้คนสวีเดนพูดบ่อยมากในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ โค้ชลินจะมาแบ่งปันคำอยู่คำหนึ่ง ที่คนสวีเดนใช้เปลืองมากในชีวิตประจำวัน คำที่ว่าก็คือ ถ้าในภาษาไทยเราก็จะเรียกมันว่า ขี้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็รู้นะคะว่าขี้คืออะไร ในภาษาสวีเดนเขาก็จะเรียกมันว่า skit skit จริงๆมันมีคำที่สุภาพกว่านี้นะ avföring ก็คืออุจจาระหรือขี้ แต่ว่าคำว่า skit เนี่ยมันเป็นคำที่ไม่เป็นทางการที่คนสวีเดนนิยมใช้และใช้เปลืองมากในทุกๆวัน เราจะมาดูคำว่าขี้ในภาษาสวีเดนกันว่า คนสวีเดนใช้พูดแสดงถึงอารมณ์อะไรบ้างนะคะ Skitsamma Skitsamma ช่างมันเถอะ ก็คือช่างมันเถอะ อย่าไปใส่ใจมัน Skitsamma Skitjobbigt Skitjobbigt โคตรลำบาก หรืออาจจะโคตรหนักใจ โคตรเหนื่อยก็ได้นะคะ Skitjobbigt แปลว่าลำบาก อาจจะเป็นลำบากกาย ลำบากใจก็ได้นะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจได้หมดนะ Skitjobbigt Skitgott Skitgott โคตรอร่อย Skitmycket Skitmycket โคตรเยอะ Skitbra Skitbra โคตรดี ไอ้คำว่า skit ก็เป็นการเอาไปใช้เสริมเติมคำคุณศัพท์ทำให้คำคำนั้นเพิ่มน้ำหนักความแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ Skit också Skit också ซวยแล้ว ชิบหายแล้ว สองคำนี้ก็มักจะใช้เวลาที่ทำอะไรบางอย่าง แล้วมันผิดพลาด หรือสถานการณ์ตกรถเมล์ไปไม่ทันรถเมล์ไปไม่ทันรถไฟ ใช้ได้สถานการณ์หลายสถานการณ์ที่เป็นลบนั่นเองนะคะ เรามีอารมณ์ทางลบ ซวยแล้ว ชิบหายแล้ว ซวยแล้วกู ประมาณนี้นะคะ Skitsnack เรื่องไร้สาระ Skitäckligt โคตรน่าขยะแขยง Skitstövel ไอ้เหี้ย ไอ้ห่วย ใช้เรียกคนที่นิสัยแย่มากๆนะคะ มาถึงคำสุดท้ายที่ขึ้นต้นด้วย skit ที่คนสวีเดนมักจะใช้ในชีวิตประจำวัน Skitjobb skitjobb งานห่วย งานเหี้ย คำว่า skitjobb ก็ใช้ในกรณีที่พูดถึงงานใดงานหนึ่งว่างานเนี่ยมันเป็นงานที่ห่วย หรือจะใช้ไว้ติก็ได้นะ จะเอาไว้ใช้ติก็ได้ว่าเป็นการทำงานที่ห่วยมากก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคำว่าขี้ในภาษาสวีเดน เราก็จะเห็นว่าคำว่าขี้หรือ skit สามารถใช้แสดงอารมณ์ทางบวกก็ได้ ทางลบก็ได้ ใช้เป็นคำนามก็ได้ ก็คือไปใช้ร่วมกับคำอีกคำหนึ่งนะคะ จริงๆมันมีอีกหลายคำนะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า skit ที่คนสวีเดนก็นิยมใช้นิยมพูด แต่คลิปนี้ก็เบาๆค่ะ เป็นการยกตัวอย่างมาแค่นี้ หอมปากหอมคอ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ แต่แนะนำว่าอย่าไปใช้กับคนที่ไม่สนิทนะคะ เพราะว่ามันเป็นการพูดที่ไม่เป็นทางการ ใช้พูดกับคนที่สนิทก็จะดีที่สุดค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนที่ฟังเขาอาจจะโกรธเราได้นะคะ คลิปนี้โค้ชลินก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ